เคยนั่งสมาธิต่อเนื่องสามวันติดต่อกัน ตั้งแต่ตีสี่ถึงสามทุ่ม หลังจากเลิกนั่งสมาธิ คืนต่อมาตาจะค้างไม่ยอมหลับจนสว่าง กลางวันอีกวันก็ไม่มีความรู้สึกง่วงนอนและก็ไม่รู้จักอ่อนเพลีย ยังคงสดชื่นเหมือนเดิมเรียนถามว่าเป็นเพราะอะไรถึงนอนไม่หลับแล้วยังไม่ง่วงนอนอีกการนั่งสมาธิเช่นนี้ผิดหรือไม่นะ ก็ไม่ผิดหรอกถ้าตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะปรับตัวของเขาเองได้นะถ้าหากว่าไม่ง่วงเนี่ยอย่าไปกังวลบางคนเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าตัวเองนอนไม่หลับเนี่ยสงสัยใกล้จะต้องตายนะสุขภาพคงจะแย่หรือว่ามีอาการผิดปกติมีอาการปรวนแปรอะไรบางอย่างนะถ้ามองตามหลักของธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติเขารู้ของเขาเองนะว่าเมื่อไหร่ที่เขาต้องการจะดับเครื่องเมื่อไหร่เขายังไม่พร้อมจะดับเครื่องไม่ไม่ต้องไปกังวลถ้าเราไม่ได้มีอาการ ของใจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะอาการนอนไม่หลับเนี่ยมักจะไม่มีความกระสับกระส่ายสักเท่าไหร่นะก็นอนเล่นไปแต่ถ้า หากว่ามีความกระสับกระส่ายมีความฟุ้งซ่านเข้าไปเนี่ยมันจะพลิกไปพลิกมานะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ายิ่ง ยิ่งฟุ้งซ่านหนักขึ้นทุกทีนะก็ โดยเฉพาะอันนี้พูดในกรณีของคนที่ทำสมาธินะครับถ้าหากว่าเราทำสมาธิแล้วมีความ ตื่นตัวอยู่จริงๆแล้วเนี่ยท่านแนะนำให้เดินจงกรมนะอย่าไปฝืนนอนเพราะว่า ความความพร้อมที่จะ ทำงานในทางธรรมคือทั้งสมถะและวิปัสสนาเนี่ยมันยังคงมีอยู่ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ซะหลายคนสงสัยเอ๊ะครูบาอาจารย์ทำไมท่านเดินทั้งวันทั้งคืนนั่งทั้งวันทั้งคืนสลับกันมันก็เพราะทำนองนี้แหละนะสมัยพุทธกาลหรือแม้แต่สมัยนี้ก็มีนะที่ท่านบำเพ็ญ บำเพ็ญเพียรนะครับชนิดที่เรียกว่าท่านอุกฤษ นั่งอย่างเดียวข้ามวันข้ามคืนหรือว่านั่งสลับเดินโดยไม่เอนหลังเลยนะไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เสียสุขภาพถ้าหากว่ามีปิติมีความสุขนะอันเกิดจากการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมมากพอนะครับเพราะว่าร่างกายจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็วิเคราะห์ออกมานะมันไม่ได้ต้องการที่จะพักผ่อนด้วยวิธีนอนหลับนะตัวร่างกายเองนะ เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องการจะ เปลี่ยนโหมดมันคือสมองนะอันอันนี้เป็นตามความเข้าใจของเขานะเพราะว่า ด้วยวิธีสังเกตคลื่นสมองของนักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่า ถ้าหาก สมมุตินะเขาเขาตีค่าแบบนี้สมมุติว่ามีแต่การตื่นอย่างเดียวไม่มีการนอนเลยเนี่ยคลื่นสมองมันจะปั่นป่วนมากเกินไปช่วงของการนอนเนี่ยต้องต้องมีการเอ่อ ปรับคลื่นสมองนะปรับคลื่นสมองให้มันมีสภาพที่ไม่ยุ่งเหยิงจนเกินไปไม่อัดไม่อัดแน่นจนเกินไปนี่อันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะตามตามข้อวิจัยที่ผมอ่านไว้หลายปีแล้วไม่แน่ใจว่าเขา ทำการวิจัยหรือว่าค้นคว้าไปถึงไหนแล้วแต่มันก็เข้ากับหลักทางธรรมนะคือว่าสำหรับคนที่มีปิติสำหรับคนที่มีความสุขมากๆเนี่ย จิตใจมันไม่ปั่นป่วนมันไม่มีความสับสนระหว่างวันมากเพราะฉะนั้น ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนอนมากแต่ถ้าหากว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปทั้งคิดทั้งพูดทั้งทำในแบบมีความยุ่งเหยิงอยู่ตลอดเนี่ยนะจิตก็ต้องการช่วงเวลาสักช่วงหนึ่งที่จะปรับตัวที่จะทำให้คลื่นของใจเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในอาการที่เหมาะสมนะฮะอันนี้ก็ เดี๋ยวต้องออกตัวนิดหนึ่งว่านี่เป็นการพูดตามความเข้าใจของผมนะคือคือ ตามหลักการแล้วเนี่ย เราจะอธิบายค่อนข้างจะ ถ้าถ้าหากว่า พูดในแนววิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะ มองว่าเวลาเรานั่งสมาธิหรือว่าเวลาเดินจงกรมเนี่ยจะมีการหลั่งสารอะไรออกมาบางอย่างซึ่งทำให้มีความรู้สึกตื่นตัวทำให้เกิดความรู้สึกอยากจะทำงานมีความกระตือรือร้นขยันขันแข็งกระชุ่มกระชวยอะไรแบบนั้นนะครับก็แล้วแต่ จะอธิบายกันไปตามแง่มุมที่แต่ละฝ่ายตั้งข้อสังเกตไว้แต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งอันนี้ที่ชัดๆนะฮะไม่มีใครที่นอนไม่หลับแล้วตายนะฮะคือถ้าในกรณีของการนอนไม่หลับนั้นนะยิ่งเป็นการนอนไม่หลับอย่างมีความรู้สึกปกติไม่ได้มีความเครียดไม่ได้มีความฟุ้งซ่านกระวนกระวายนะไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้นก็ขอให้มันนอนไม่หลับไปเถอะแล้วก็ใช้เวลาช่วงนั้นนะอาจจะลุกขึ้นมาเดินจงกรมหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นไปจนกระทั่งเกิดความอ่อนเพลียแล้วค่อยไปหลับก็ได้นะครับ การจริงๆไอ้ความรู้สึกอ่อนเพลียนี่ก็เป็นอาการทางกายนะที่ต้องการพักผ่อนนอนหลับเดี๋ยวผมพูดเสริมเข้าไปเพราะว่าเอ่อเมื่อเมื่อครู่นี้จะพูดในแง่เหมือนกับว่าร่างกายไม่เกี่ยวเลยจริงๆแล้วก็เกี่ยวนะความอ่อนเพลียนะแต่พูดถึงเนี่ยว่าที่เขาวิจัยกันออกมาเนี่ยตัวตัวการที่แท้จริงนะที่ทำให้หลับลงไปเนี่ยหรือเราจะต้องพักผ่อนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเนี่ยก็ว่าว่ากันนะครับว่าเป็นการจัดระเบียบคลื่นสมองใหม่